온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA GAMER ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Utopia Origin นะคะ วันนี้เนี่ยพัดก็จะมาทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับทุกคนนะคะ นั่นก็คือจะมารีวิว skill ของน้องมังกรน้ำแข็งนั่นเองนะคะ ซึ่งมังกรน้ำแข็งเนี่ยเดี๋ยวพัดจะรีวิวทั้งแบบที่เป็นสัตว์ขี่แล้วก็จะเป็นสัตว์ตีด้วยนะ ซึ่งจะบอกก่อนเลยว่าการรีวิวครั้งเนี้ยมันไม่ใช่การมาแบบมาโชว์ให้ดูเฉยๆนะทุกคนว่านี่ไงนี่นะมังกรน้ำแข็งเป็นแบบนี้มันไม่ใช่นะทุกคนเพราะว่าพัดเนี่ยจะมีข้อมูลพิเศษเนี่ยแนบมากับคลิปนี้ด้วยบอกเลยว่าถ้าเกิดใครรอดูรอติดตามเนี่ยเพื่อนๆจะได้เก็บความรู้เกี่ยวกับมังกรน้ำแข็งไปได้อย่างแน่นอนค่ะอ่ะก็มาเริ่มกันก่อนเลยนะคะเดี๋ยวพัดจะรีวิวที่มังกรน้ำแข็งสัตว์ตีกันก่อนนะคะ หน้าตาของน้องเนี่ยหลังจากที่เราทำการอีโวแล้วนะคะ มันก็จะเปลี่ยนจากตัวสัตว์มังกรเป็นคล้ายๆกับนักรบมังกรอะไรประมาณนี้นะคะซูมหน้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นหน้าคนนะคะ แต่ว่าก็จะ feel แบบคนครึ่งมังกรอะไรอย่างนี้นะคะ นักรบนักรบนิดนึง ซึ่งอันเนี้ยเนี่ยจะเป็นร่างที่ อีโว สองร่างนะคะ แต่ว่ามันก็ยังจะไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากมายนะคะ อาจจะต้องรอโวสามโวสี่อะไรอย่างนี้ก็สะสมหินลุงกันไปนะคะสำหรับมังกรน้ำแข็งสัตว์ตีอันนี้นะคะ จริงๆหลายๆคนน่าจะทำการ อีโว ไปแล้วแหละ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะรู้วิธี อีโว เนี่ยพัดก็ได้ทำคลิปสอนเอาไว้แล้วนะคะ ก่อนหน้านี้สามารถไปย้อนดูกันได้นะ มังกรน้ำแข็งสัตว์ตีนะคะ เขาก็จะมี skill เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ จากที่ตอนเป็นมังกรตัวน้อยร่างแรกนะคะ มันก็จะมี skill อะไรไม่มากนะคะ ก็มีตะปบ แล้วก็มีพ่นเอ่อน้ำแข็งทำ damage สองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ย คือตอนนั้นก็คือจึ้งมาก เพราะเป็นสัตว์ตัวแรกเลยที่ทำ damage ได้สูงขนาดนั้นนะคะ หลังจากนั้นน้องก็โดนปล่อยเบอร์มาเป็นเวลาหลายปีมาก เพราะว่าเอาไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยน้องตีช้ามากๆนะคะ เลยไม่ค่อยมีใครเขาใช้กันนะคะ จนล่าสุดเนี่ยเกมก็ได้อัปเดตเข้ามาทำให้น้องสามารถ อีโว ได้นะคะ เพื่อที่จะได้แบบเก่งขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วในการ อีโว เนี่ยมันก็เหมือนกับการเปลี่ยนน้องให้กลายเป็นแบบสัตว์ตัวใหม่เลยอะทุกคน เพราะว่ามันมี skill อะไรใหม่หมดเลยนะคะ อาจจะให้ดู status กันก่อนนะสำหรับตัวมังกรน้ำแข็งเนี่ยเขาก็จะเด่นเรื่อง damage อยู่แล้วแหละ เพราะว่า damage เขาจะค่อนข้างสูงนะ จะอยู่ที่ สองจุดสอง สองจุดสาม อะไรอย่างนี้นะคะ แต่เลือดก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เริ่มตั้งแต่ สามจุดเจ็ด ไปจนกระทั่งแบบ สี่จุดศูนย์ เลยเนาะ อันนี้ตัวที่พัดได้มา อีโว นะคะ พัดก็ซื้อจากตลาดเลยนะ stat มันก็จะดูดีนิดนึง เพราะว่าคัดมาแล้วนะคะ เลือดมันจะไม่ได้สูงมากเนาะ เพราะว่าตัวที่แบบ stat สูงมากจริงๆมันแพงนะคะ พัดก็เอาตัวที่แบบพอดีพอดี ตัวนี้จะเลือดเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดเก้า นะคะ แล้วก็โจมตีอยู่ประมาณ สองจุดหนึ่ง กว่าๆ แต่ว่า stat ตีเริ่มน้องค่อนข้างสวยนะคะ พัดก็เลยเลือกตัวนี้มา อีโว พอเราทำการ อีโว อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็จะมี skill ให้มาทั้งหมด สาม skill ค่ะ สำหรับ skill แรกนะคะ ก็จะเป็น skill ที่เขาจะทำการโจมตีแบบปกตินะคะ โดยแบ่งเป็นสองแบบด้วยกันค่ะ แบบแรกก็คือการที่เขาจะเอาหมัดต่อยนะคะ แล้วก็มันจะมีเหมือนคล้ายๆเอฟเฟกต์น้ำแข็งแตกขึ้นมานะคะ แล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นการที่เขาจะเปลี่ยนมือตัวเองให้กลายเป็นหางแล้วก็ฟาดไปนะคะ อันนี้จะเรียกว่า Dragon Head กับ Dragon Tail นะคะ อันนี้ก็โจมตีใส่ศัตรูที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็ทำ damage ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่ได้แรงมากแต่ว่าค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ ในการโจมตีสำหรับ skill ที่สองนะคะ skill นี้จะเป็น skill ที่เขาจะทำการพุ่งไปแล้วก็พ่นน้ำแข็งใส่ศัตรูที่อยู่ตรงหน้านะคะ โดยมันจะเป็น damage แบบหมู่นะคะ แล้วก็ศัตรูที่โดนจะติด status แช่แข็งนะคะ แล้วก็ถ้าเก็บ stack ครบ แปด หรือ เก้า stack เนี่ย มันก็จะทำให้คนที่โดนนั้นน่ะกลายเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็จะขยับไม่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีเลยนะคะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็น skill ที่น่าสนใจที่สุดแล้วสำหรับมังกรน้ำแข็งนะ และใน skill ที่สามนะคะ ก็คือเขาจะทำการเรียกลมเหนือนะคะ มาวนรอบๆตัวผู้ใช้แล้วก็ตัวน้องมังกรเองนะคะ ซึ่งลมอันนี้เนี่ยนอกจากจะทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะ skill นะคะ โดย damage เนี้ยจะเป็น damage หมู่นะคะ คล้ายๆกับนก อีโว ที่เราเคยใช้กันเลย แต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นแบบ feel ลมหนาว ซึ่งนอกจากจะทำ damage ได้แล้วเนี่ย ไอลมตัวนี้นะคะ มันยังช่วยเพิ่มเกราะให้กับผู้ใช้นะคะ หรือว่าคนที่เรียกน้องมาเจ้านายน้องเนี่ยให้มันมากขึ้นด้วยนะคะ อีกทั้งยังช่วยเพิ่มเกราะเวทให้กับตัวมังกรเองด้วยนะคะ feel แบบเป็น skill สาย sup แต่ว่าก็มี damage เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวเนาะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ skill น้องมังกรตั้งแต่ อี โว หนึ่ง จนถึง อี โว สอง ซึ่งอันเนี้ยพันมีแอบๆไปดูของต่างชาติที่เขามีการ อี โว ไปถึง สาม สี่ ห้า หก แล้วนะคะ ก็พบว่ามันไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมเลยนะคะทุกคน เพียงแค่ว่า skill ที่มันมีอยู่นะตอนนี้เนี่ยมันแรงขึ้นมันดีขึ้นเท่านั้นเอง มันจะเปลี่ยนจากแบบสีฟ้ากลายเป็นสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับน้องมังกรน้ำแข็ง เดี๋ยวพัดจะไปให้ทุกคนดูอีกทีนะว่าเวลาใช้งานจริงเนี่ยมันมีลักษณะเป็นประมาณไหนนะคะ ไปดูกันเลย อันนี้ย้อนให้ดูสักเล็กน้อยสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้มานะคะ วิธีการได้รับมังกรน้ำแข็งตัวใหม่เนี่ยเพื่อนๆจะต้องเอาตัวเก่าอ่ะไป อีโว ก่อนนะคะ โดยใช้หัวใจมังกรทั้งสิ้น เก้า อันนะคะ ที่จะ อีโว ได้ถึง โอ สอง นะ แล้วมันก็จะทำการเปลี่ยนน้องมังกรที่เป็นสัตว์นะคะ ให้กลายเป็นนักรบมังกรรูปร่างสูงโปร่งตัวนี้เลยนะ อ่ะมาในส่วนของ skill นะคะ เดี๋ยวพัชจะลองใช้ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวตีไปก่อนหนึ่งทีอ่ะ น้องก็พ่นน้ำแข็งไปนะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งพุ่งออกมาโจมตีจากด้านล่างด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เรียกลมมาแล้วก็ตีปกติ อ่ะเห็นไหมโดนแช่แข็งและ ในการโจมตีของมังกรแต่ละครั้งนะคะ มันจะทำให้คนที่โดนเนี่ยทั้งติดสถานะแช่แข็งแล้วก็มันจะเก็บ stat ด้วยนะคะ ในการติดสถานะแช่แข็งเนี่ยก็คือคนที่โดนจะเดินช้าลงนะคะ feel เหมือนแบบโดน slow motion อะไรประมาณนี้เนาะ และถ้าเกิดเก็บ stat ไปครบ แปดถึงเก้า stack แล้วนะคะ คนที่โดนเนี่ยก็จะถูกแช่แข็งนะคะ อยู่ในน้ำแข็งทำให้ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือขยับได้ประมาณ สอง วินาทีนะคะ ซึ่งมังกรน้ำแข็งร่างนี้นะคะ ตีค่อนข้างเร็วนะคะทำ damage ต่อเนื่องได้แบบรัวๆอยู่เหมือนกันนะ อ่ะอันนี้จะให้ดูในมุมมองของคนที่โดน skill บ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ซึ่งเมื่อมังกรน้ำแข็งเริ่มโจมตีเรานะคะ จะเกิดเอฟเฟกต์ขึ้นรอบๆขอบจอแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบโดนแช่แข็งอะไรประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะถูกเก็บ stack ไปเรื่อยๆนะคะ พอ stack ครบเราก็จะถูกขังอยู่ในน้ำแข็งนะคะ ขยับไม่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีนะ อ่ะเห็นปะมันก็จะเดินช้าด้วยนะคะ ตอนที่มันเก็บ stack แบบนี้ ซึ่งถ้าจะให้หลบพ้นจริงๆนะคะ เวลาโดนมังกรน้ำแข็งโจมตีเนี่ยก็ให้หนีไปไกลๆเนี่ยจะหลบได้ง่ายมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าอยู่ให้มันตีเรื่อยๆเนี่ยก็คือแย่อยู่นะ ในส่วนของการเอาไปใช้ฟาร์มหรือลงดันอะไรอย่างเงี้ยมังกรน้ำแข็งก็ไม่ได้แย่นะคะ ก็ทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยเนาะด้วยความที่เขาเนี่ยโจมตีไวนะคะ เห็นปะมันจะต่อยจะตีจะพ่นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างไวนะคะ ประมาณหนึ่งวินาทีก็แบบเปลี่ยนท่าแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า work แล้วก็โอเคเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเทียบกับพวกเสือหรืออะไรเงี้ยยังโจมตีแบบช้ากว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีเสืออยู่แล้วแล้วต้องการแบบโจมตีแรงๆเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหามังกรน้ำแข็งมานะคะถ้าถามพัดเนี่ยพัดรู้สึกว่าเอาไปใช้ใน พี วี พี น่าจะเหมาะกว่านะ เพราะว่า skill ค่อนข้างป่วนนะคะ ในเรื่องของการแช่แข็งเอย slow เอยอะไรอย่างเงี้ย แต่เอามาตีพวกนี้ก็ไม่แย่นะคะ เห็นไหม มันก็ทำ damage ได้เยอะอยู่นะคะ โอเค ก่อนที่เราจะไปดูมังกรน้ำแข็งที่เป็นสัตว์ขี่นะคะ พัดจะมาสรุปข้อที่ชอบแล้วก็ข้อที่ไม่ชอบสำหรับมังกรน้ำแข็งที่เป็นสัตว์ตีกันก่อนนะสำหรับข้อที่ชอบนะคะ อย่างแรกเลยคือ เอฟเฟกต์ skill เท่มากทุกคน ว่าจะเป็นการเรียกลม การตี การต่อยแล้วแบบน้ำแข็งแตก หรือว่าการพ่นน้ำแข็งอันนี้คือเท่จริงๆนะคะสำหรับเอ่อพวก เอฟเฟกต์ skill อันเนี้ยพัดรู้สึกว่าเขาทำมาดีมาก แล้วก็ข้อสองนะคะ สิ่งที่ชอบก็คือตัว skill แช่แข็งเนี่ย เป็น skill ที่ค่อนข้างป่วนใน พี วี พี นะคะ สามารถที่จะแช่คนได้ slow คนได้นะคะ ถือว่าดีมากเลยทีเดียว แต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบเลยสำหรับตัวมังกรน้ำแข็งสัตว์ตีนะคะ ก็คือเรื่องของดีไซน์ค่ะ เพราะรู้สึกว่าดีไซน์มันไม่เท่ทุกคนมันแปลกๆอ่ะ มันดูเหมือนไม่สุดสักทางอ่ะ ด้วยความที่ร่างแรกเขาเป็นมังกรน้ำแข็งที่แบบเท่มากเลยนะ พออีโวมาเราก็อยากได้ความเท่ที่มันมากกว่านั้นใช่ไหม แต่พอเราโวมาแล้วมันกลายเป็นนักรบแบบเออแบบเป็นแห้วๆแบบเนี้ยทุกคน ซึ่งพัดก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสีหรือว่าเพราะองค์ประกอบอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเออมังกรน้ำแข็งมันมันควรที่จะเท่กว่านี้ป่าวะอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของพัดนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของ skill นะคะ ที่พัดมองว่ามันยังไม่สุดสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี หรือ พี วี อี เนี่ย skill มันยังดูมีความแบบกึ่งกึ่งกลางๆอยู่ ไม่แน่ว่าอาจจะต้องรอให้ อี โว สูงกว่านี้ก่อนนะคะ ถึงจะแบบเห็นได้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเอาไปใช้ พี วี พี หรือว่า พี วี อี ดีกว่านะคะ อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคต เพราะอันเนี้ยมันเพิ่งโวถึงแค่ อี โว สอง เองอะถ้าเกิด อี โว สามถึงหก ก็อาจจะโหดกว่านี้ก็ได้ มาในส่วนของมังกรน้ำแข็งแบบสัตว์ขี่กันบ้างนะคะสำหรับมังกรน้ำแข็งสัตว์ขี่เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะอีโวกันไปแล้วแหละ โดยการใช้ผลไม้อีโวนะคะ ที่ทุกคนเนี่ยเก็บสะสมมาเลยนะ เป็นผลไม้ชนิดเดียวกันเลยที่เราใช้อีโวยูนิคอร์นหรือว่ากวางเอลหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่เพื่อนๆเคยอีโวมาเนี่ยเราก็คือสามารถกดอีโวได้เลย แต่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการอีโวมังกรให้คุ้มค่าเนี่ยเพื่อนๆจะต้องดูตรงไหนอะไรบ้างวันนี้เนี่ยพัดจะมาบอกกับทุกคนนะคะ แล้วก็คนที่ยังไม่ได้อีโวเนี่ยก็อาจจะได้มีเวลาคิดอีกสักพักหนึ่งเลยนะ นั่นก็คือวิธีการดูตัว max attribute นะคะ หรือว่า speed สูงสุดที่ตัวละครเราทำได้นะคะ ตรงนี้ก็กดปุ่ม max attribute ดูได้เลยนะคะ ระบบนี้พัดเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ มันก็คือระบบที่มันจะใช้ speed สูงสุดของทุกสถานะนะคะ ในการทำให้ตัวละครเราอะใช้ได้ ไม่ว่าเราจะใช้สัตว์ตัวไหนเราก็จะได้ speed สูงสุดที่เราทำได้นะคะ อย่างเช่นอันเนี้ย speed สูงสุดของตัวพัดเนี่ยก็คือวิ่งอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะคะ บินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย speed ตอนวิ่งในน้ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะคะ แล้วก็ตอนพุ่งในน้ำเนี่ย สองหมื่นสองพัน แล้วก็โหลดอยู่ที่ หกสิบห้า ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเป็น speed ที่แบบสัตว์ทุกตัวของพัดในแถบเนี่ยรวมๆกันก็คือได้เป็น status นี้ขึ้นมา และพัดก็มารู้นะคะว่ามังกรน้ำแข็งเนี่ยสามารถทำให้เรามี speed เดินที่แรงกว่า เก้าพัน ได้ค่ะทุกคน เมื่อกี้ทุกคนจะสังเกตนะว่าพัดอะวิ่งอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย นะคะ ซึ่งมันเป็น speed ของตัวมังกรจีนนะคะ คือเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดแล้วในตัวสัตว์ทั้งหมดที่พัดมีอยู่นะ แต่พัดมาดูก็คือมังกรน้ำแข็งเนี่ยจะมีระบบคล้ายๆกับตัวยูนิคอร์นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจำได้เนี่ยยูนิคอร์นถ้าเกิดว่า speed เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ แปดพันสามร้อย ถึง แปดพันสี่ร้อย อันนี้หมายถึง speed บนพื้นนะ แปดพันสามร้อย แปดพันสี่ร้อย เนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนได้ตามนี้แล้วเอาไป อีโวจนถึงร่างสามเนี่ยเพื่อนๆจะมี speed วิ่งที่ แปดพันเจ็ดร้อย แปดพันแปดร้อย คือแบบแรงมากสุดๆแล้วแต่มังกรน้ำแข็งคือเขามาเหนือเมฆค่ะทุกคน ถ้าเกิดใครที่จับมังกรน้ำแข็งแล้วมี speed โหลดอยู่ที่ แปดพันสามร้อย ขึ้นไปนะคะ เท่ากับว่าเพื่อนๆ อีโวมาครบสามร่างแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะมี speed วิ่งอยู่ที่ เก้าพัน เลยนะทุกคน ฟังไม่ผิดนะ คือวิ่ง เก้าพัน คือวิ่งเร็วมาก เร็วกว่าสัตว์เติมทุกตัวที่เกมเคยมีมา อันเนี้ยเป็นสิ่งที่พัดเพิ่งมารู้นะคะ แล้วพัดก็รู้สึกเสียดายมากที่มังกรน้ำแข็งตัวนี้ของพัดเนี่ยมันวิ่งแค่ แปดพันหนึ่ง อะทุกคน ซึ่งถ้าพัด อีโวตัวนี้ไปนะคะ speed ที่พัดจะได้เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย นะคะ ไม่ถึง เก้าพัน ก็เลยจะมาบอกกับทุกคนว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีมังกรที่ speed อยู่ที่ แปดพันสามร้อย ขึ้นไปนะคะ ให้ทำการ อีโวเลยค่ะ ยังไงก็คุ้ม เพราะว่ายังไงนะ ต่อให้เราไม่ชอบดีไซน์หรืออะไรก็ตามแต่อย่างน้อยเราได้ max speed วิ่งมาที่ เก้าพัน ไม่ว่าเราจะใช้ มังกรหรือสัตว์ตัวไหนนะคะ เราก็จะวิ่ง เก้าพัน หมดเลย เป็นการปลดล็อก speed ครั้งยิ่งใหญ่เลยนะทุกคนบอกเลยว่าเป็น speed ที่แบบเร็วมากเร็วกว่าสัตว์เติมทุกตัวที่เกมเคยมีมาเลยนะคะ แต่ว่าน้องมังกรตัวนี้ของพัดเนี่ย <laughs> speed อยู่ที่ แปดพันหนึ่ง แบบเบลๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพัดก็เลยยังลังเลอยู่ว่าจะอีโวน้องดีไหม หรือว่าพัดจะจับใหม่ดี เพราะว่าในส่วนตัวของพัดเนี่ยพัดรู้สึกว่าพัดอะชอบมังกรร่างนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะอีโวน้องให้มันกลายเป็นดีไซน์ที่แบบเออพัดรู้สึกว่ามันไม่ได้เท่มากขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพัดอะจะเก็บมังกรร่างนี้ไว้หนึ่งตัว แล้วก็จะเอาไปอีโวเพื่อที่จะเอา speed อีกหนึ่งตัว อ่ะ อันนี้จะเป็นแผนในอนาคตของพัดนะคะ ก็คือพัดอาจจะจับมังกรเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ถ้าไอตัวใหม่ของพัดเนี่ยมันมี speed ที่ แปดพันสามร้อย ขึ้นไปเนี่ย พัดก็จะเอาตัวนั้นมาอีโวเพื่อที่มันจะได้ speed วิ่ง เก้าพัน แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ มันได้ แปดพัน แปดพันหนึ่ง เท่ากับอีตัวนี้ อย่างน้อยพัดก็มีมังกรร่างแรกเก็บเอาไว้ให้สบายใจเฉิบแล้วนะคะ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นการสิ้นเปลือง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง speed หรือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องการจะเก็บมังกรร่างแรกเนี่ยก็อีโวเถอะค่ะ คุ้ม เอาแค่ speed วิ่งอย่างน้อยถึงเราไม่ได้ถึง เก้าพัน เราได้ แปดพันแปดร้อย แปดพันเก้าร้อย ก็ถือว่าโคตรแรงแล้วเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็ถือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆจากพัดนะคะ แต่เพื่อนๆก็ไม่ต้องห่วงไปนะคะ ว่าแบบเอ้ยอ้าวงั้นแสดงว่าพี่พัดจะไม่อีโวให้ดูละสิ ไม่ทุกคนพัดอะมีอีกหนึ่งรหัสนะคะ ซึ่งเป็นรหัสของน้องคนนึงที่สนิทกับพัดนะคะ เขาฝากรหัสไว้ แล้วน้องคนนี้เขาจับมังกรน้ำแข็งที่ speed เดินโหดมากๆนะคะ speed เดินอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย อะ ซึ่งมันเป็น speed ที่เกือบตันแล้วมั้ง ถ้าเกิดพัดจำไม่ผิดนะก็เดี๋ยวเราจะไป อีโว ให้ทุกคนดูนะคะ ว่าในการ อีโว มังกรน้ำแข็งแบบสัตว์ขี่เนี่ย ใช้ผลไม้ อีโว ทั้งหมดกี่ผล แล้วก็ถ้า speed เดินพื้นเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย แล้วเราทำการ อีโว น้องให้กลายเป็นมังกรน้ำแข็งที่เป็นสัตว์บินได้เนี่ย ร่างสุดท้ายมันจะได้ speed ที่เท่าไหร่ อ่า สงสัยใช่ไหม ถ้าสงสัยก็ไปดูกันเลยจ้าอ่านี่นะคะ น้องเขาก็ได้ให้เกียรติให้อนุญาตพัดมาทำการ อีโว แล้วนะ สำหรับตัวนี้นะคะ speed เดินเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะคะ คือแบบวิ่งเร็วมากนะคะ แล้วก็ speed บินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบแปด บอกเลยว่าเป็นมังกรที่ speed สวยทั้งการเดินแล้วก็การบินเลยนะคะ หายากมากๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม อีโว กันเลยนะคะ ก็ใช้ไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นี่นะคะ สิบเอ็ด ผลเท่านั้น ไปจนถึงร่างสองแล้วนะคะ โอ้โห ร่างสองก็ speed ไปอยู่ที่ แปดพันแปดร้อย แล้วอะทุกคน จึงไม่ไหวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองขี่กันก่อน นี่เห็นไหม ก็มีการขี่คงขี่คอใดๆนะคะ ก็เหมือนจะเออเท่ก็ได้แหละเอออะต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาโวกันต่อเลยนะ นี่ไปร่างต่อไปนะคะ speed ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด แรงมากนะคะ กดต่อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ็ด สิบสอง สาม สี่ สิบห้า หก สิบเจ็ด แปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี่นะคะ ไปจนถึงร่างสามใช้ ยี่สิบสอง ลูกนะคะ รวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ ลูกเท่านั้นเองสำหรับร่างนี้นะคะ อู้ เอฟเฟกต์ก็ดูอลังการอยู่นะ อ่า เรียบร้อยนะคะ สำหรับร่างสุดท้ายที่ อีโว มาได้นะคะ speed เดินอยู่ที่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด โคตรแรงนะคะ แล้วก็ speed บินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด คือแรงกว่า หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ที่เป็นมาตรฐานไปอีกอะตัวนี้คือแบบ speed เกินไปอีกอะทุกคนแบบ อื้อหือ จึงไม่ไหวนะคะ พัดจะมีโอกาสจับได้ speed ขนาดนี้บ้างไหม ทุกคนมีบ้างไหมฮึ โอเคก็สรุปนะคะสำหรับคนที่มี speed เดินนะคะ speed วิ่งของมังกรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดพันสี่ร้อย นะคะ ถ้า อีโว มาแล้วเนี่ยจะได้ speed อยู่ที่ เก้าพันหนึ่ง เลยนะคะ แรงมากๆเร็วมากๆเลย แล้วก็ถ้าเกิดมีใคร speed บินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย นะคะ อีโว มาแล้วนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เลยนะคะ คือพัดเห็นส่วนใหญ่ที่โวกันเนี่ยมันจะไป max speed อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยได้มาเป็น หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย เลยนะคะ ก็คือเกินแบบ max speed ทั่วไปมาเลยอะ่ะ คือแบบค่อนข้าง high stat มากสำหรับมังกรตัวนี้นะคะ คือถ้าใครที่เป็นแบบผู้เล่นใหม่แล้วอยากได้สัตว์ที่บินเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะซึ่งณขณะนี้นะคะ มังกรน้ำแข็งก็เป็นมังกรเพียงตัวเดียวในเกมที่สามารถจับแล้วก็เอามา อีโว ให้ speed มันสูงกว่าเดิมได้นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจับพวกมังกรแดงหรือมังกรรุนณขณะนี้เนี่ย จับได้ speed เท่าไหร่ก็คือใช้เท่านั้นเลยนะ แต่มังกรน้ำแข็งเนี่ยก็คือเอามา อีโว แล้วมันก็จะเร็วขึ้น เอฟเฟกต์สวยขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ อ่า ตอนบินก็จะลักษณะประมาณนี้เลย พัดขัดใจแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องแบบการนั่งอะว่าแบบมันจะไปนั่งตรงบ่าทำไมวะไม่เข้าใจจริงๆ เออ ก็ขัดใจนิดนึงนะคะ แต่ก็แล้วแต่คนชอบแหละ บางคนอาจจะมองว่ามันเท่ดีนะอะ เออ สรุปมันเป็นมังกรหรือมันเป็นค้างคาวนะคะ คล้ายๆค้างคาวเลยทุกคน อ่า เวลายิงก็จะประมาณนี้นะคะ มุมมองมันจะสูงนิดนึงนะคะ คล้ายๆมังกรจีนเลย แต่ไม่ได้สูงเท่า ก็ลองไป อีโว ใช้กันได้นะคะ ซึ่งเท่าที่เห็นเนี่ย ก็คือมันใช้ผลไม้ อีโว ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ประมาณ สามสิบ กว่าลูก น้อยกว่ายูนิคอร์นนะคะ แล้วก็ speed ดีกว่าเนี่ยก็น่าสนใจนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆด้วยนะ ถ้ากดเราได้แบบ เจ็ดสิบห้า แต้มบ่อยๆเนี่ย มันก็จะขึ้นไวนะคะ แล้วก็ใช้ผลไม้น้อย แต่ถ้ากดเราได้ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ย มันก็อาจจะใช้ผลไม้เยอะกว่านี้ก็ได้ นี่ก็คือไม่สามารถตอบได้จริงๆว่ามันจะไปสุดที่เท่าไหร่นะคะ แต่พายคิดว่าน่าจะไม่เกิน ห้าสิบ ผลหรอก อย่าง อย่างแบบขี้เหร่ขี้เหร่เลยนะ น่าจะไม่เกินอ่ะ เออ ก็ลองไปอีโวกันดูแล้วกันเนาะ สำหรับใครที่เป็นสาย no สน no care เรื่อง speed นะคะ แล้วก็อยากจะมีมังกรที่แบบเท่ๆนะคะ พัดก็เชียร์ร่างแรกเลยนะ เพราะว่าน้องเนี่ยเท่มากเลยทุกคนดูดีมีแบบ โอ้โห ไฟโพยพุ่ง เอ้ย ไม่ใช่ไฟ ไอน้ำแข็งนะคะ เย็นเจี๊ยบนะคะ อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีการอัปเดตเสียงเดินเข้ามาแล้วนะ นี่นะ แต่ก่อนน้องไม่มีเสียงเดินนะคะ เพราะว่าน้องเป็นมังกรผีนะ เดินแล้วไม่มีเสียงอะไรเลย ตอนนี้มีการอัปเดตเสียงเดินแล้วก็เสียงบินด้วยจ้ะ อ่ะฟัง นี่นะ มีเสียงแบบพึบๆพับๆอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแบบมันน่ารักน่าเอ็นดูทุกคน ใครจะไปอีโวลงเนาะ ถ้าเป็นสายสะสมสัตว์แบบพัดเนี่ยก็เก็บไว้สักตัวหนึ่งแล้วถ้าจะโวเอา speed เดินเนี่ย ก็ไปเก็บอีกตัวหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นสำหรับคนที่อยากสะสมสัตว์แล้วก็อยากสิ้นเปลืองไปในตัวนะคะ ก็ไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากทำก็สามารถที่จะทำได้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ พัดก็ฝากเอาไว้เพียงแค่นี้ อุ๊ย อะไรแบบๆไว้เจอยูนิคอร์นเฉยเลยนะทุกคน ยืนเหงาๆนะคะ เดี๋ยวมาจับน้องเล่นดีกว่า โอเค ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
เอาไหมคนรอสำอาย เอาบ่มักบ่เอาไหม เอาเปล่าอยู่เข้ามาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟไล่ไปไล่ไปแล้วขึ้นมา